ราะว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนครั้งแรกของ AHC ด้วยที่มาที่ประเทศไทยเป็นเหมือน
ใช่
product ที่มาจากเกาหลีเลย
ใช่ใช่
ก็เป็น product ที่เหมือนเขาบอกว่าเหมือนยกคลินิกมาไว้ที่บ้าน
อา
ใช่เพราะว่าเหมือนช่วงนี้คนเรา ทุกๆคนเลยดูแลตัวเองกันมากขึ้นครับผมแล้วก็เวลาอาจจะไม่มีเพราะว่าทำงานหนักอะไรอย่างงี้ก็พอใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันก็เหมือนเราได้เข้าคลินิก
ใช่ ใช่เหมือนได้ไปทำหัตถการแต่ว่ายกมาไว้ที่บ้าน
ในระดับหนึ่งครับ
อะฮะ
สำหรับคนไม่มีเวลาก็ผมว่าเหมาะมาก
ใช่
ปกติพวกเราเป็นคนดูแลผลิตภัณฑ์ตัวเองยังไงบ้าง แบบฉบับพวกเราเอง
สำหรับผม ถ้าข้างนอกดีต้องเริ่มจากการรักษาสุขภาพครับข้างในต้องดีแล้วก็แบบว่า ถ้าเกิดเรา นอนพอดีดื่มน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้มันแบบสุขภาพดีข้างนอกมันก็จะออกมาดีครับผม
แต่สำหรับเราล่ะครับ
มันก็มีพวกบำรุงบ้าง skincare บ้างแต่ว่าอาจจะขั้นตอนไม่เยอะมากแต่ว่าเน้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันแบบครอบคลุมทุกอย่าง
ผมก็เน้นกินครับ กินถ้าเรากินอิ่มเราก็จะ
มีความสุขไง
มีความสุขจาก
อา
โดปามีนออก
ภายใน
จากภายใน
สู่ภายนอก
แล้วก็จะออกมาข้างนอก
ภายนอกเราก็ดูแลทั่วไป
อยากให้ฝากแบบนิดหนึ่งครับกับผลิตภัณฑ์
ครับผมก็อยากจะขอฝาก AHC ไว้ด้วยนะครับก็แบรนด์กำลังเข้ามาที่ประเทศไทย
ใช่แบรนด์น้องใหม่
ใช่
จากเกาหลี
ใช่มีหลาย เรียกว่า หลายผลิตภัณฑ์ที่ผมว่าต้องตอบโจทย์ใครสักคนก็ลองใช้ดูได้นะครับ
ใช่
AHC นะครับโปรเดิม แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเพิ่งครบรอบวงเราไปเองแล้วก็ออกมานี่เลย
ใช่
อืม และพิเศษสุดๆเนาะ5ปีสำหรับพวกเราเป็นไงบ้าง
ใช่
ใช่
วันครบรอบ
ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อวานเลยครับกับวันที่17กันยา
ก็ ใช่
อือฮึ
เร็วมากเลย5 ปีเป็น5 ปีที่แบบว่ารู้สึกว่าผ่านมาไวมาก
มาก
ตลอดเวลา5ปีมันมี moment อะไรแบบประทับใจสำหรับพวกเราบ้าง
จริงๆผมว่ามันประทับใจแบบทุกๆ moment แหละที่เราได้ใช้เวลาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการออกมาเจอกับ Twilight อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า พอเวลามันมีความสุขมากๆมันจะผ่านไปเร็วแป๊บๆเดียวก็5ปีแล้ว
อือฮึ
ใช่ใช่ครับเราผ่านไปเร็วจริงนะเราผ่านหลายหลายอย่างมาด้วยกัน
ใช่
ทั้งกับ Twilight แล้วก็ ยังรู้สึกดีที่มีแบรนด์จ้างให้พวกเรามาเจอกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณ AHC มากครับอันนี้ไม่ได้ขายของนี่พูดจริงนะครับผม
อันนี้ขอบคุณจริงๆครับ
วันนี้แฟนคลับก็มาแบบต้อนรับเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ใช่เขามา
ยังไงบ้างคะ
หาพวกเราครับผม
ดีใจมาก
ดีใจมาก
แล้วก็อยากจะขอบคุณที่ยังไม่ลืมพวกเรา
ใช่
อือฮึ
ใช่เพราะวันนี้เขาทำโปรเจกต์ให้ด้วย
ใช่ผมแอบเห็นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปเดินดูใกล้ๆว่าเขาเขียนว่าอะไรครับผม
อืมแต่ตลอด5ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าแฟนคลับคือเป็นแบบ support พวกเราเต็มที่รู้สึกไงบ้างกับแฟนคลับในตรงนี้เอง
เรามีความสุขที่ ผลงานพวกเราแล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเราทำมันส่งไปถึงเขาแล้วเขาอยากจะติดตามพวกเราเสมอมันก็ทำให้เราเรียกว่า อยากดูแลเขาให้ดีผ่านการแบบว่าผ่านการทำผลงานผ่านผลงานหลายๆอย่างที่ทำให้แบบว่า
ใช่
เราอยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
เมื่อวานได้คุยกับแฟนคลับ5 ปีครบรอบ5 ปีมีอะไรพิเศษไหมคะเมื่อวาน
เมื่อวานนะครับเมื่อวานมีการ
เมื่อวาน
เมื่อวาน Space ครับ
เปิด Space
เปิด Space
ใช่ก็คือเป็น challenge ของผมเองผมเริ่มทำ challenge การ Space มา
ต้องเล่ามาหน่อยเล่ามาเออ
เล่าเริ่มต้นของโปรเจกต์ก่อนว่าทำไมถึงเริ่มทำ
7 วัน
Space
โปรเจกต์ ที่เริ่มทำ Space เพราะว่าผม set goal ไว้ว่าผมอยากจะพูดให้เก่งขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองมา Space ดูซิว่า 7 วันเราจะสามารถฝึกทักษะ skill การพูดให้มันเก่งขึ้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอเหมาะพอเจาะกับ วันครบรอบ TRINITY 5 ปีพอดีก็เลยแบบชวนพี่ๆมา Space ด้วยกันเลยวันที่ 7 ครบ challenge พอดี
ครับถ้าใครที่สงสัย Space มันคือเหมือนห้องในโปรแกรม Twitter X นะครับผมก็คือเปิดให้ตัวเองเป็น
X
host เป็นคนพูด
ใช
แล้ว
ใช่
่
ก็มีคนเข้ามาฟังอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นพอดแคสต์อะไรเงี้ย
ใช่เป็นพอดแคสต์ครับ
ใช่
มีโอกาสพูดความในใจกับถึงแฟนๆไหมพวกเราเอง
ก็มีนะครับก็เหมือนอัปเดตกันแหละครับว่าแบบ
ใช่
ช่วงนี้เป็นยังไงก็เหมือน ทุกคนก็ยังติดตามพวกเราอยู่
ใช่เมื่อวานเราก็มีพูดคุยแล้วก็เราเรียกเขามาพูดกับพวกเราด้วยว่าแบบ
ใช่
ใช่
ว่า ใครถามว่า Twilight อยากพูดอะไรกับพวกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาพูดขึ้นมาเลือกตัวแทนขึ้นมา10 คนครับ
เป็นไงบ้างครับแฟนคลับเออ
ประทับใจประทับใจมาก
ประทับใจ
ใช่ไหมน้ำตาคลอเลยไหมพวกเราเอง
ซึ่งครับ
ซึ้งนะฮะซึ้งซึ้งซึ้ง
ซึ่งนะครับ
ชอบตรงที่ว่า หลายๆคนคือเราไม่ค่อยได้คุยกับเขาบ่อยแล้ว
ใช
อืม
หลายๆคน่เขาไม่ใช่สายพูดเพราะว่าเขาไม่สาย support
ใช่
แล้วเขาเสพผลงานพวกเราอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ยินเขาพูดออกมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันจริงใจเพราะว่าเขาอยากพูดกับเราจริงๆแล้วก็เขาติดตามเรามานานเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
อืม อย่าง inter fan อะ inter fan เขามีการโอกาสทักทายพวกเราบ้างไหม
inter fan มีทำโปรเจกต์ให้ครับผมมีที่อินโดแล้วก็มีแท็กรูปมาเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมเรียกว่าประทับใจเลยเนาะ
ใช่เข้าใจมากประทับใจมากครับประทับใจมาก
ใจ เหมือน มีไฟในการทำงานเลยครับ
ใช่
แบบนี้จะกลับมาร่วมกันทำเพลงด้วยกันอีกไหมคะ
โอ้ถ้ามีโอกาสอยากทำครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากครับ
มีคุยกันบ้างไหมคะ
มีคุยอยู่ตลอดนะครับ
ใช่คุยกันตลอด
จริงๆพวกเราอ่ะเจอกันบ่อยมากแล้วจริงๆแทบจะคุยกันเกือบทุกวันครับ
คือ พวกเราไม่ได้ห่างเหินไปไหนนะครับทุกคนไม่ต้องจะคิดว่าห่างเหินคือเราเจอกันบ่อยจริงๆเจอกันบ่อยครับ
ใช่
ก็คืออัปเดตกันตลอดแหละครับแล้วก็เหมือนช่วงนี้เราก็เหมือนแยกกันไปแบบว่าโฟกัส part ของตัวเอง
ใช่โฟกัสของตัวเอง
ใช
อ่ย่างของผมก็จะมี EP 01 Who I Found ของพี่เตยก็จะมี Wait for Me
ใช่แต่ว่าทุกๆ
ของพี่เช
part ที่เป็นของพวกเราอ่ะเราก็จะปรึกษากันตลอด
ใช่
ใช่ต่อไปก็รอติดตามของ Porsche ด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
X ด้วยนะฮะ
ครับผม
เรียกว่ายังคง support ซึ่งกันและกันตลอด
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราโตด้วยกันมาขนาดนี้เราทิ้งกันไม่ได้ครับ
<laughs> ใช่แล้วสองคนนี้ก็คือสองคนแรกที่ได้ฟังผลงานของกันและกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
แต่แน่นอนว่าแฟนคลับก็ต้องการโปรเจกต์พิเศษเนาะที่แบบร่วมกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เออปีนี้มันจะแบบได้ เห็นหรือว่าปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอโอกาสดีๆครับผมต้องรอโอกาสดีๆอย่างเช่นวันนี้ที่ AHC จ้างเรามานะครับ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้ผมไม่ได้พูดเข้าขายของอันนี้พูดจริงนะครับ
ยังจ้างได้อีกเนาะ
คือมันเป็นงานจ้างที่แบบว่า3 คนอย่างเงี้ย
ใช่
หรืออย่างโอกาสที่แจ็คกี้แต่งเพลงให้กับว แล้วพี่ๆจะไปร่วมแบบไปจอยอะไรกับน้องไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผมวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับ ปล่อย MV นะครับ ก็สามารถกด subscribe ได้แล้วนะครับ ทางช่อง YouTube แจ็คกี้จักรินนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
อันนี้คือโยนให้น้องขายของใช่ไหมครับ อ๋อ เดี๋ยว
ไม่ไงก็ถามว่าคุณจะไปแบบ
สุดยอด อ๋อโอเคครับ
ไปจอยอะไรกับน้องด้วยไหม
ตอนนี้ก็มีร่วมงานประปรายไปก่อน แต่ว่าถ้าร่วมแบบทำจริง ๆ ก็รอในวันที่พวกผมแข็งแกร่งกว่านี้นะ
ครับงั้นแต่ละคนฝากผลงานของตัวเองไหมยังไงกันบ้าง
ครับฝากของผมก่อนเลยแล้วกันครับ ผมก็ตอนนี้ทำเป็น EP อัลบั้ม01ครับผมชื่อว่า Who I Found นะครับผมปล่อยมาแล้วครับ 4 เพลงนะครับผมทุก streaming platform เลยนะครับผมยังไงก็สามารถไปฟังกันได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ MV นะครับปล่อยมาแล้วนะครับ3เพลง Sunshine นะครับ X-File นะครับแล้วก็เพลง Us นะครับกำลังจะปล่อยวันที่ 25 กันยายนนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆอะไรกันนิดนึงนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกไปครับกับเพลง Rain It From You นะครับก็สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็อยากฝากทุกคนให้เข้าไปดู MV กันเยอะๆด้วยครับที่ช่อง YouTube Third เลยครับผมแล้วก็ตอนนี้มีภาพยนตร์นะครับกำลังฉายอยู่กับเรื่อง Achilles Curse ครับก็ไปดูกันได้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับอัลบั้มเดี่ยวก็รอติดตามกันอีกสักพักนะครับผมแล้วก็ขอฝาก งานเบื้องหลังก่อนแล้วกันพอดีผม produce เพลงให้น้องไทโอไปนะครับชื่อว่า Oxygen นะครับผมก็ฝากฟังกันได้แล้วก็ search ใน YouTube ว่า Oxygen กันเลยนะครับก็จะเป็นเพลงแนว Hip Hop Electronic Experimental หน่อยๆนะครับผมแล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือไป feat กับน้องๆ Mix Fruit นะครับชื่อเพลงว่า Magnetize นะครับก็ฝากด้วยนะครับสองเพลงนี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ปอยเชฟขออนุญาตถามนิดนึง
ครับ
อ่าจิ้นกับมาเบลนิดนึงหลายคนก็เชียร์เราได้เห็นคอมเมนต์อะไรบ้างไหม
พอ เราถามกันสัมภาษณ์รวมอย่างนี้เลย
ไปนี้
<laughs> ยังไงนะครับยังไงนะครับ
เอาเลยเหรอ
หนูเป็นพยานก่อนหนูเป็นพยาน
อ่า ตอบได้เท่าที่ตอบก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับยังไงยังไงนะครับ
เป็นไงคะแบบว่าหลายคนเชียร์จิ้นเรากับมาเบลมันเป็นคู่จริงอะไรเงี้ยเราได้เห็นคอมเมนต์บ้างไหมเพราะเคมีเราคู่น่ะมันแบบ
อ๋อ
เคมีมันน่า
น่ารัก
อ๋อ
รักอืม
ตลกดีครับผมมีโอกาสได้ใช้ทวิตเตอร์เมื่อวานส่องดูก็ตลกดีครับผม
อืม
ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบกันนะครับก็ฝากติดตามผลงานอนาคตต่อไปด้วยแล้วก็ฝากผลงานของน้องๆพิกซี่ด้วยนะครับ
อืมเห็นเราไปดูคอนเสิร์ตน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับพวกผม3คนไปดูคอนเสิร์ตของน้องๆพิกซี่มานะครับ สนุกมากแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นการเติบโตดีใจแทนพิกเซลทุกๆคนที่เห็นศิลปินที่ตัวเองรัก มีความสามารถเก่งขึ้นขนาดนี้ครับผมแล้วก็ยินดีกับพี่โดมด้วยที่แบบว่าเรา พัฒนาศิลปินของตัวเองได้มาถึงขนาดนี้
ใช่ครับ
เหมือนศิลปินทุกคนก็เป็นแบบเหมือน motivation ให้วงการ T-pop อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นมาเบลบอกว่าเราก็ทักแบบหาว่าเออน้องเล่นคอนเสิร์ตเก่งมากๆเลยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเป็นกำลังใจให้น้อง
อ๋อใช่ผมสร้างกลุ่มน้องๆพิกซี่มาแล้วผมก็
อืม
tag story เดี่ยวไปครับน้องๆก็ตอบขอบคุณมาเลยครับ
อืมเป็นไงคะเราเห็นเขาแบบเล่นคอนเสิร์ตแบบ perfect ขนาดนั้นเป็นยังไงบ้าง
ดีใจนะครับดีใจที่ เราได้เห็นไม่ใช่แค่โชว์ของศิลปินแต่เราเห็นเขาแสดง passion ของตัวเองออกมาผ่านเสียงเพลงผ่าน stage เห็น passion ของพี่ๆทีมงานของ passion ของคนเบื้องหลังทุกคนที่ตั้งใจทำโชว์ออกมาผ่าน stage คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผม
อืมหลายคนก็จิ้นเราเรารู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับแบบ ให้การต้อนรับอย่างดีมากเลยสำหรับ ปอร์เช่กับมาเบล
อ๋อขอบคุณมากๆนะครับที่ ชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ ไม่รู้ว่าอนาคตมีอะไรหรือเปล่าแต่ก็ฝากด้วยนะครับล่าสุดเพิ่งเป็นพิธีกรคู่กันมาครับ
อ่า อ่า
ของ Thailand Music Countdown ครับผม
แบบนี้มันจะลุ้นขึ้นบ้างไหมคะปอร์เช่
ลุ้นว่าอะไรครับ
ลุ้นมากกว่าแบบ จีนเลื่อนไปตั้งสถานะอย่างอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีครับผมน้องเพื่อนร่วมงานที่ดีครับ
อย่างตอนนี้เรามองว่าแบบความสัมพันธ์มันน่ารักยังไงบ้าง
อ่า
อ๋อแต่ยิ้มกันไม่หยุดเลยนะครับแต่ละคน นี่อยากได้คำตอบยังไงครับ
ไม่แบบเออมันแบบมันน่ารักยังไงเพราะว่าอย่างเขาเรียกว่า
อ๋อ
T-Pop ที่แบบข้ามวงแล้วเป็นชายหญิงที่แบบมีเขาเรียกว่ามีความน่ารักต่อกัน support กันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคนไม่ค่อยเห็นมากกว่าปกติผมอยู่กับเพื่อนๆไงครับ
อืมใช่ใช่ใช
ไม่ค่อยทำงานกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้ครับผม
่ อืม
ก็ ทุกคนคีปความสนุกแบบว่าดูแล้วสนุกดูแล้ว happy กันต่อไปเพราะว่าวงหน้าที่ของศิลปินทุกคนก็คือทำให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขครับผม ใช่ครับ
โอเค
ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ